สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาปั่นทั้งโซนวัดป่าครับ บ้านห้วย รถอีส้มลงบ่ได้ครับ อื้อหือ เห็นแล้วคันแข้วครับพี่น้อง สายลุยครับ โอ้ โอ้ ยุคน้ำมันแพงครับ คันเร่งเบาไปเรื่อยๆ ครับ นี่โลมเป็นช่วงเป็นช่วง ว้าย รถเกี่ยวกับแล่นวนเอา แดดอากาศร้อนครับ โอ้ ช่วง ว้าย ฟรี ลม เป็นหม่องเป็นหม่อง เพราะว่า นาใจหนองครับ ระดับน้ำบ่ต้องห่วงเลยครับพี่น้อง กลับไฮ่นา <laughs> เบ่งเข้าเลย บ่ต้องสูบครับ นี่น้ำกำลังขึ้น ปั่นตัดฮอยรถเกี่ยว ปั่นตัดฮอยรถเกี่ยว เทิงผือ ผือก็หลายครับ ล้อลอยเลยแหละครับ เพราะว่าติดทางรถเกี่ยว ดินเกลื่อนตัดหน้า โอ้ บางหันแฮงโลม ฮอยโลม บ่ฮอยสิ ฮอยรถเกี่ยวโลม นี่ละบวกนี่ครับนี่ โอ้ บวกรถเกี่ยวเด้อนี่ นั่นน่ะ ห้อยบวกรถเกี่ยวครับนี่ สงสัยเด้อนี่ สงสัยเบือน เอาเบือนหนีออกก่อน ตีแตกก่อน เดี๋ยวห้อยรถเกี่ยวลง ตีมันเละเละๆ ซะก่อน โอ้ย สายลุยครับ ระดับน้ำ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นั้นครับ สวัสดีครับ